ครับ สวัสดีครับ วันนี้เกษตรบ้านโต้งก็จะพามาดูในส่วนของต้นไผ่เลี้ยงหวานที่ทำการปลูกไว้นะครับ ปัจจุบันต้นนี้เนี่ยที่ลงตั้งแต่ลงดินไปเนี่ยก็ลงไปได้ 8 เดือนแล้วนะครับนี่ จะเห็นว่านี่เป็นต้นพันธุ์ที่ซื้อมาตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ เมื่อ 8 เดือนที่แล้วนะครับ ปัจจุบันก็ยังอยู่สภาพเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ กิ่งก้านใบก็อยู่เท่าเดิมเลยนะครับนี่ ไม่มีการแตกแขนงหรือว่าแตกอะไรเพิ่มมาเลยนะครับ แต่ว่าต้นมันไม่ตายนะครับนี่ แต่ก็จะมีบางใบที่มันเหลืองแล้วก็สลัดทิ้งลงไปแล้วนะครับ เมื่อมาดูด้านล่างก็คือจะไม่มีในส่วนของหน่อที่แทงขึ้นมาเลยนะครับ แต่ก็จะมีรากฝอยขาวๆเล็กๆนะครับ ของเจ้ารากไผ่ตัวนี้เนี่ยขึ้นมาหากินอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีการแทงหน่อขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังเลี้ยงไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะดูซิถ้าเกิดเลี้ยงไว้นานๆเนี่ยมันอาจจะมีหน่อแทงขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็ปัจจัยที่มันทำให้ไม่โตเลยก็คือหลักๆ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของความสมบูรณ์ของเหง้านะครับ ตอนที่ขุดเหง้ามาหรือแยกเหง้ามาเนี่ยเหง้านี้อาจจะอ่อนเกินไปนะครับ คือยังต้นยังเล็กอยู่ยังไม่พร้อมที่จะทำการขยายพันธุ์นะครับ 2ก็คือตอนขุดเนี่ยอาจจะไปกระทบกระเทือนกับระบบราก แล้วก็ในส่วนของตาหน่อนะครับ อาจจะทำให้ตาหน่อเนี่ยมันบอดนะครับ ก็คือไม่สามารถเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นหน่อได้นะครับ อันนี้มันจึงทำให้มันไม่มีการแทงหน่อขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะลองเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าเหง้าเนี่ยมันจะมีการพัฒนาแล้วก็มีการสร้างตาหน่อใหม่ขึ้นมาทดแทนได้หรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองปลูกเลี้ยงไปเพื่อที่จะเป็นต้นทดลองดูนะครับ ว่าผ่านไป 6 เดือน ผ่านไป 8 เดือน ผ่านไป 12 เดือนแล้วเนี่ย ต้นมันยังจะโตหรือมันจะมีการแทงหน่อขึ้นมาใหม่หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมยังจะไม่ขุดออกนะครับ จนกว่าต้นมันจะไม่โตหรือว่าต้นมันจะเหี่ยวเฉาตายไปเองนะครับ ก็จะลองดูนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ